สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับออฟเฟอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันพุธที่ 3 กันยายน 2568 นะครับ เหมือนเดิมนะครับออฟเฟอร์มีทีเด็ดมาให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน วันนี้หยิบมาจากโปรแกรมอังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับ ผมต้องบอกว่าช่วงนี้ฟุตบอลต่างก็พักเบรกทีมชาติกันนะครับ บอลอาจจะมีน้อยแต่ละคู่ที่คัดมาก็ยังมีคู่ที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากออฟเฟอร์ครับออฟเฟอร์ขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติม ก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะเริ่มต้นคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ เปิดกันไปที่คู่ของฮาร์ลีพูลนะครับอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนครับ เปิดบ้านรับการเยือนของบอสตันยูไนเต็ดนะครับอันดับที่ 17 ของตารางคะแนนนะครับ วันนี้ฮาร์ลีพูลนั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับเอด้วยของคู่นี้นะครับ3นัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นด้านของฮาร์ลีพูลนะครับที่ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้ทั้งหมดทั้ง 3 นัดที่เจอกันเลยครับล่าสุดที่เจอกันครับฮาร์ลีพูลนั้นเปิดบ้านเอาชนะไปถึง 4 ประตูต่อ 1 เลยทีเดียวครับฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันครับเจ้าบ้านอย่างฮาร์ลีพูลในช่วงของ 5 นัดที่ผ่านมาของพวกเขามีเสมอไป 2 นัดนะครับชนะมาแล้ว 3 เกมติดก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะ แต่ก็เพิ่งที่จะติดเสมอมา 2 เกมติดครับล่าสุดพวกเขานะครับก็เสมอคู่แข่งไปด้วยสกอร์0-0นะครับโดนใบแดงไปด้วยนะครับทางด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่างบอสตันยูไนเต็ดครับในช่วงของ 5 นัดที่ผ่านมาชนะมาแล้ว 2 เกมครับแพ้ไป 3 นัดนะครับล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งแพ้กับทูโรซิตี้ไปด้วยสกอร์3-0ครับวันนี้ครับพวกเขาจะต้องบุกมาเยือนในด้านของฮาร์ลีพูลนะครับโดยที่วันนี้เจ้าบ้านนั้นต่อในราคาครึ่งความลูกนะครับบอกได้เลยว่าเกมวันนี้ฝั่งผู้มาเยือนนั้นฟอร์มไม่ค่อยดีจริงๆนะครับผมล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาหมาดๆเลยนะครับแม้ว่าฮาร์ลีพูลในช่วงของ 2 เกมหลังสุดพวกเขาจะติดเสมอมาแต่ในล่าสุดพวกเขานะครับก็โดนใบแดงมานั่นเองนะครับทำให้พวกเขานั้นไม่มีทางเลือกนะก็เสมอในบ้านไปนะครับแต่ก่อนหน้านี้ 3-4 เกมนี่ชนะรัวๆเลยนะครับยิ่ง 5 เกมหลังสุดของพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับการเจอกันของคู่นี้ก็เป็นทางด้านของฮาร์ลีพูลที่ดีกว่านะครับอย่าง 3 นัดที่เจอกันนี่ฮาร์ลีพูลเอาชนะไปได้หมดเลยนะครับยิ่งล่าสุดที่เจอกันในบ้านของฮาร์ลีพูลนั้นเอาชนะไปถึง 4-1 เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเกมวันนี้นะครับปอเฟยขออยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮาร์ลีพูลละกันนะครับน่าจะเอาชนะได้อย่างไม่ยากครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับฮาร์ลีพูลเอาชนะไป2-0นะครับคู่นี้ต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับเราไปดูคู่ของแบ็คเลทาวนะครับอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนครับเปิดบ้านรับการเยือนของดาไลส์นะครับอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนครับคู่นี้เปิดออกมาในราคาเสมอนะครับก็คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่จะเจอกันเลยนะฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันครับเจ้าบ้านอย่างแบ็คเลทาวนะครับในช่วงของ 5 นัดหลังสุดของพวกเขามีแพ้ไปเกมนึงครับชนะมาแล้ว 2 เกมแล้วก็เสมอไป 2 เกมติดก็คือ 2 นัดล่าสุดเลยนะครับล่าสุดพวกเขานะครับก็เสมอทางด้านของสคอนท็อปยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-1ครับทางด้านของฝั่งผู้เยือนอย่าง คาร์ไลส์นะครับในช่วงของ 5 นัดหลังสุดของพวกเขามีแพ้ไปเกมนึงครับเสมอมา 2 แล้วก็ชนะไป 2 นัดครับล่าสุดพวกเขานี่เพิ่งแพ้กับชาร์ตันยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์2-1นะวันนี้ครับพวกเขาจะต้องบุกมาเยือนในด้านของแบ็คเลทาวครับโดยที่วันนี้ราคานั้นเปิดออกมาเสมอเลยนะครับต้องบอกคู่นี้อย่างที่บอกเลยนะฮะยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับครั้งแรกที่จะเจอกันเลยนะเจ้าบ้านในช่วงหลังมานี้นะครับ3เกมที่ผ่านมาถึงแม้ว่ายังไม่แพ้ใครก็จริงครับแต่2นัดล่าสุดนี้ติดเสมอไปเลยนะครับล่าสุดของพวกเขานี่เสมออย่างสคอนท็อปยูไนเต็ดนี่สคอนท็อปยูไนเต็ดนี่โดนใบแดงด้วยนะครับแต่พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่เสมอในบ้านของตัวเองครับแต่ด้านของคันไลนะครับแม้ว่า3เกมนะครับพวกเขาจะแพ้ไปเกมหนึ่งแต่2นัดก่อนหน้านี้พวกเขาก็ชนะมารัวๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับผมฟอร์มไม่ต่างกันมากนักอาจจะเป็นคาไลที่ดีกว่าที่พวกเขานั้นชนะมาแล้วก็อยู่อันดับที่5ของตารางคะแนนนะตอนนี้นะครับเอาเฟยว่าเกมวันนี้ครับออกสูสีแน่นอนเปิดออกมาในราคาเสมอแบบนี้เอาเฟยก็ยังคิดว่าฝั่งผู้มาเยือนนั้นมีดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านแน่นอนครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างคาไลเอาชนะไป2-1นะครับคู่นี้ต่อกันในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราไปดูคู่ของเกตเฮดนะครับอันดับที่7ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันทริงแคมนะครับอันดับที่16ของตารางคะแนนครับวันนี้คู่นี้เปิดออกมาในราคาเสมอนะครับเพจเวทของคู่นี้3นัดล่าสุดที่เจอกันมาครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เสมอกันไปครับล่าสุดที่เจอกันครับในด้านของอันทริงแคมนะครับที่เอาชนะไป1-0คาบ้านของเกตเฮดเลยนะครับฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันเจ้าบ้านอย่างเกตเฮดช่วงของ5นัดหลังสุดของพวกเขาแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะมาแล้ว3เกมแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับที่พวกเขานั้นเสมอคู่แข่งไป3-3นะส่วนในด้านของคันที่แฮมครับในช่วงของ5นัดหลังสุดของพวกเขาชนะไปเกมเดียวเท่านั้นครับแพ้มารัวๆถึง4เกมเลยนะครับล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งแพ้กับคู่แข่งไป2-1นะครับเรียกได้ว่าฟอร์มบูสุดเลยนะฮะวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องบุกมาเยือนในด้านของเกตเฮดยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มดีเลยนะครับเปิดออกมาในราคาเสมอแบบนี้อันทริงแฮมที่ฟอร์มแย่เลยนะครับ5นัดนี่แพ้ไปถึง4เกมเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับเจ้าบ้านนะครับผม5เกมแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะฟอร์มดีเลยนะครับชนะไปถึง3เกมเลยทีเดียวนะครับเอาไว้ว่าเกมวันนี้ครับราคาเสมอแบบนี้เจ้าบ้านมาแน่นอนครับให้อยู่ราคาเสมอกับเกตเฮดยูไนเต็ดไปได้เลยสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับให้เกตเฮดเอาชนะไป2-1นะครับคู่นี้และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง3คู่ครับที่เอาเฟยนั้นคัดเอามาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับ3คู่ในวันนี้มาจากอังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับช่วงนี้นะครับฟุตบอลก็บอลสโมสรนะครับต่างก็ต้องไปฝึกทีมชาติกันนะครับทำให้ช่วงนี้ก็ต้องเบรกกันไปนะแต่ก็ยังมีคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่หลายๆคู่เลยนะครับวันนี้คัดเอามาอังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับวันนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกที่เดสเต็ป3ครับรวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยละกันนะครับสเต็ป3ในวันนี้นะครับเฟยว่าฮาร์ลีพูลมาแน่นอนครับต่อไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกครับอยู่ราคาเสมอกับคาร์ไลส์ไปได้เลยนะครับแล้วก็อยู่ราคาเสมอกับเกตเฮดยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับนี่เป็นทีเดสเต็ป3ครับส่วนตัวเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆนะครับบอกเฟยว่า ฮาร์ลีพูลนะครับต่อไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูก แล้วก็อยู่ราคาเสมอกับคาร์ไลส์ไปได้เลยนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมท่านที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะฮะก่อนจากไปครับขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ